นายกำลังกินอะไรอยู่หรอมิดฮะ นั่นมัน DVD แผ่นที่สองไม่ใช่หรอนั่น รู้สึกว่าจะชื่อ อ้อจริงด้วยสินะ แล้วรสชาติเป็นไงบ้างล่ะ เอาเป็นว่ามาพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เลยแล้วกันนะครับเชิญพบกับคุณโทริโกะจากโลกของโทริโกะและเปโครินจาก Princess Connect Re:Dive ครับ ที่เชิญทั้งสองคนมาในวันนี้ก็เพราะว่าสอดคล้องกับหัวข้อที่จะคุยกันในวันนี้ครับ My Anime The Chronicle คุณโทริโกะเป็นนักล่าอาหารที่เก่งกาจส่วนเปโกรินจังก็เป็นหัวหน้ากิลด์เรือเลิศรสที่มักจะหาวัตถุดิบแปลกๆมาทำอาหารแล้วก็เป็น เปล่าไม่มีอะไร อาแฮมทักทายกันพอหอมปากหอมคอแล้วเรามาเข้าเรื่องหลักกันดีกว่า จากข้อมูลที่วิคุงให้เอาไว้ไหนดูซิเรื่องราวเกี่ยวกับโลกแห่งหนึ่งที่มีการอัญเชิญผู้กล้ามา ผู้กล้าทั้งสามคนก็มี skill ต่อสู้ แต่ทว่ามุคุดะที่ถูกอัญเชิญมา ก็กลับมี skill เน็ตซูเปอร์ซึ่งถูกมองว่าไร้ประโยชน์อย่างนั้นเหรอเนี่ย คิดเหมือนกันสินะครับคุณโทริโกะแถมยังโบ้ยเรื่องการทากับโลกเดิมให้จอมมารที่ไม่รู้ว่าจะมีตัวตนอยู่หรือเปล่าอีกนะว่าไหมเปโครินจัง ก็เปล่านี่แค่โยนคำถามมาทางนี้บ้างเท่านั้นเองแต่ถ้าเธอลำบากใจจะไม่ตอบก็ได้นะ เข้าใจแล้วงั้นตอบกันเลยนะหลังจากนั้นเขาก็เดินทางเพื่อที่จะหวังว่าจะใช้ชีวิตสบายๆในต่างโลกนะแล้วก็พบว่า skill เน็ตซูเปอร์ของเขาเนี่ย สามารถส่งของจากโลกเดิมได้และดูเหมือนว่าอาหารที่เขาทำจากวัตถุดิบจากต่างโลกเนี่ยจะไปถูกปากดันไปถูกปากหมาป่าเฟนรีเข้านะ ใช่แต่ผมกะว่าจะพูดเรื่องนี้ในหัวข้อถัดไปเพราะอยากจะคุยเรื่องอสูรรับใช้ก่อนนะ นั่นสินะ ดูเหมือนว่าอาหารที่เขาจะทำจากวัตถุดิบจากโลกเดิมเนี่ย จะมีคุณสมบัติ ช่วยเพิ่ม status ให้กับคนที่กินด้วยนะ ใช่แล้วล่ะ แต่ดูเหมือนว่าเขา ไม่อยากเอาตัวเด่น ก็เลยจะใช้วัตถุดิบจากโลกนั้น เช่นพวกสัตว์อสูรแทนน่ะ ก็มีทั้งตั้งแต่พวกธรรมดาธรรมดาอย่างเรดวาลที่เป็นหมูป่า ร็อกเบิร์ดที่เป็นนกตัวใหญ่ๆ หรือว่าพวกกิ้งก่าตัว ใหญ่ๆอะไรพวกนี้นะ ที่สำคัญนะมีพวกออร์คด้วยนะ เท่าที่ผมเคยเห็นมาก็มีแต่โลกนี้ที่เป็นที่แรกที่เห็นกินกันจะ คงเป็นเพราะว่าสีของเนื้อของออร์คในโลกนี้มันมีสีเหมือนกับเนื้อหมูละมั้งนะเราเท่าที่เคยเห็นมาเนื้อของออร์คก็จะมีสีประมาณนี้ ซึ่งดูยังไงก็ไม่น่ากินเลยสักนิดนะนะ ขอโทษนะเปโกรีนจังแต่ช่วยทนอีกหน่อยนะ แล้วถึงที่โลกนี้พวกกอบลินก็ไม่สามารถเอามากินหรือว่าเอามาทำเป็นอาหารได้อยู่ดีล่ะนะ ใช่ครับ ทั้งที่หลายอย่างดูจะเป็นของที่ปรุงยากแท้ๆ แต่ก็ทำออกมาได้น่าอร่อยมากเลยนะ ตัวอย่างก็ประมาณนี้ ใช่แล้วดูเหมือนคนที่ล่ามาให้มุกุระทำอาหารก็คือเฟลเป็นรีที่ทำสัญญาอสูรรับใช้กับเขาอะนะ เห็นว่ามีพรคุ้มครองจากเทพธิดานะแต่ถึงจะมีพรนั่นก็แข็งแกร่งมากมากมากพออยู่แล้วอะนะ จากที่เห็นมาดูเหมือนว่า จะต้องอธิษฐานพร้อมกับ ถวายของให้น่ะแต่ดูเหมือนว่าช่วงหลังๆท่านเทพธิดาจะติดใจของขนมหวานจากต่างโลกอะนะถึงขนาดมีการสั่งของหวานผ่านคำพยากรณ์เลยนะ เห็นว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางทะเลน่ะคงได้เจอวัตถุดิบน่าสนใจอีกแน่เลย ผมก็หวังไว้เหมือนกันครับเอาเป็นว่าต้องขอขอบคุณคุณโทริโกะกับเปโกรินจังที่มาคุยกันในวันนี้ด้วยนะครับ เอาละถ้างั้นก็ขอจบรายการในตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ว่าแต่ว่านายยังกินอยู่อีกเหรอเนี่ยมีดคุง